สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์ ทุกท่านนะครับ การเป็นผู้ที่ติดตามพระเยซูไม่ใช่เพียงแต่การเชื่อด้วยปาก แต่คือการตัดสินใจทุกๆวันพระองค์ทรงเรียกเราให้ดำเนินชีวิต ที่แตกต่างชีวิตที่ยอมวางตัวเอง ลงและ ให้พระประสงค์ของพระเจ้าผ่านในชีวิตของเรา วันนี้ครับ พระองค์จึงได้ตรัสกับเราทั้งหลายว่าถ้าผู้ใดใคร่จะตามเรามาให้ผู้นั้นเอาชนะตนเองและรับกางเขนของตนแบกทุกวัน และตามเรามา ในพระธรรมลูกาบทที่9ข้อ23การเอาชนะตัวเอง ตามพระคริสต์ เริ่มจากการปฏิเสธ ความเห็นแก่ตัวความเย่อหยิ่งและความต้องการของเนื้อหนัง เพื่อยอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรงนำชีวิตของเรา ในประการแรก ในประการที่สอง แบกกางเขน ของตน ทุกวัน กางเขนไม่ใช่เพียงแต่ความทุกข์แต่คือการเชื่อฟังแม้แต่การเสียสละแบกกางเขนหมายถึงการยืนหยัดในความจริง รักผู้อื่นและดำเนินชีวิตตามพระวจนะคำของพระเจ้า ใน ที่สามครับ ตามพระองค์ไปอย่างไม่หันหลังกลับ คือจับคันไถแล้วไม่หันหลังกลับการติดตามพระเยซูคือการเดินไปกับพระองค์ทุกๆวัน ไม่ว่าเส้นทางจะง่ายหรือจะยาก เพราะ เรา มั่นใจในพระองค์และทรง นำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร์ เราจะเข้ามาอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดา ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเอาชนะตัวเองในแต่ละวันให้มีใจที่ถ่อมลงและยอมแบกกางเขนและติดตามพระเยซูอย่างซื่อสัตย์และขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงเสริมกำลัง เพื่อชีวิตข้าพระองค์ทั้งหลายจะถวายเกียรติแด่พระเจ้า ขอให้ฤทธิ์เดชที่มาจากพระองค์ขอสิทธิอำนาจที่มาจากพระเจ้าขอการเติมเต็มขอการเปลี่ยนแปลงขอการรื้อฟื้นทุกอย่างสิ่งไหนที่ไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยกายวาจาใจด้วยคำพูดด้วยท่าทีสิ่งไหนไม่เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ขอพระองค์ขอพระโลหิตของพระองค์ทรงชำระล้างชีวิตของข้าพระองค์ให้ออกจากความ ไม่ สมบูรณ์ทุกอย่างของพระองค์เจ้าความผิดบาปทุกอย่าง และออกไป สิ่งไหนมันขวางกั้นการได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้าไม่ว่าการงานหรือว่างานรับใช้งานพันธกิจหรือการบุกเบิกพันธกิจของพระเจ้าขอพระองค์ทรงนำและเจิมชีวิตของข้าพระองค์ใหม่ในฤทธิเดชที่มาจากพระเจ้าขอไฟพระวิญญาณของพระเจ้าเผาผลาญสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายออกไปในฤทธิเดชที่มาจากพระองค์ขอการเปลี่ยนแปลงขอการรื้อฟื้นทุกอย่าง ขอพระองค์ทรงอวยพระพรพี่น้องที่ได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าได้รับการเติมเต็มได้รับการเปลี่ยนแปลงที่มาจากพระเจ้าจึงอธิษฐานฝากทุกอย่างไว้กับพระองค์ด้วยความเชื่อและไว้วางใจในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนครับขอพระเจ้าอวยพรครับ